สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอาการไข้เลือดออกรุนแรงนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอาการเตือนของโรคไข้เลือดออกรุนแรงนะครับ ว่ามันมีลักษณะอย่างไร เพราะเร็วๆนี้ผมก็ได้เจอผู้ป่วยคนหนึ่งที่เป็นไข้เลือดออกนะครับแล้วก็มีอาการรุนแรงมากจนมีอวัยวะเนี่ยล้มเหลวต้องนอนรักษาใน ไอ ซี ยู นะครับ ก็เลยไปหามาดูว่าเอ๊ะอาการถ้าเรามีอาการแบบนี้เนี่ยควรจะรีบมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ได้รับการรักษาจะได้ป้องกัน อวัยวะล้มเหลวที่เกิดขึ้นได้นะครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งก็เอามาจากเรื่องของแนวทางการดูแลผู้ป่วยไข้เลือดออกนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ อาการทั่วไปของไข้เลือดออกนะครับ ที่เรารู้กันเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไข้สูงลอยนะครับ ฉับพลันประมาณสัก สองถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีอาการดังต่อไปนี้ สอง ข้อนะครับ ขึ้นไปนะครับ เช่นก็คือเป็นไข้นะ ต้อง ต้องคิดไว้ก่อนว่าไข้เลือดออกเนี่ยก็คือตามชื่อมีไข้นะครับ มีไข้แล้วอาจจะมีอาการเนี่ย สองในเก้าข้อนี้นะครับ เช่น อันที่หนึ่งคือปวดศีรษะนะครับ ก็จะปวดมาก ปวดตื้อๆ ใช่ไหมครับ ปวดเบ้าตานะครับ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อหรือปวดกระดูกนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอาการปวดก็คือจะปวดทั่วๆตัวได้เลยนะครับ แล้วก็บางคนก็จะมีผื่นแดงที่บริเวณผิวหนังเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่หกเนี่ยคือเลือดออกผิดปกติ เลือดออกเนี่ยเราอาจจะพบเป็นจุดเลือดออกเล็กๆที่ผิวหนังนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นเยื่อบุตามีเลือดออก มีไอเป็นเลือด มีปัสสาวะเป็นเลือด มีถ่ายอุจจาระเป็นเลือดได้นะครับ เพราะนั้นพวกนี้เนี่ยจุดเลือดออกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมันไปเลือดออกตรงตำแหน่งไหนนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นประจำเดือนที่มามากหรือมาเยอะผิดปกตินะครับ ตรงนี้สำหรับผู้หญิงก็อาจจะต้องสังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเจาะเลือดเนี่ยเรามักจะพบเม็ดเลือดขาวน้อยกว่า ห้าพัน ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าลิมโฟไซต์หน้าตาแปลกๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะไข้เลือดออก แล้วก็อาจจะพบลักษณะของเลือดเนี่ยข้นขึ้นได้นะครับ เลือดข้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูดูผลเลือดเก่าดูค่าฮีมาโตคริตฮีโมโกลบินนะครับว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็เกล็ดเลือดเราจะพบว่าเกล็ดเลือดเนี่ยน้อยลงนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือน้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาการที่เราสงสัยเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ อันนี้เป็นอาการทั่วไปที่เจอได้ แต่คราวนี้เราจะมาดู ห้า อาการที่บอกถึงว่าโรคมันน่าจะรุนแรงนะ อันนี้ถ้าเราเจอเนี่ยควรจะรีบมาโรงพยาบาลนะครับ ก็คืออันแรก ไข้ลดลงแต่อาการอื่นเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ยังคงมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงกระสับกระส่ายหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเราสมมติเราเป็นคนในครอบครัวเห็นว่าเอ๊ะเขาเป็นไข้เลือดออกทำไมเขาดูซึมลงนะดูไม่ค่อยตอบสนองเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังโดยเฉพาะวันที่ไข้ลงเนี่ยวันที่ไข้ลงเนี่ยมันมักจะเป็นวันที่เกิดอาการช็อกเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดไข้ลงลงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อาการมักจะดีขึ้นแต่ถ้าอาการดูไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยอันนี้ต้องระวังว่าอาจจะเป็นโรครุนแรงได้นะครับอันนี้ควรจะต้องมาพบหมออันนี้คืออาการที่หนึ่งนะครับ อาการที่สองครับก็คือว่าเราเป็นไข้เลือดออกแล้วเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยปวดท้องมากเลยนะหมออาจจะไปเจอหมอแล้วหมอให้ยากลับมาที่บ้านแล้วสังเกตอาการอะไรเงี้ยนะครับแต่ปรากฏเรารู้สึกปวดท้องมากกินอะไรไม่ได้เลยอาเจียนเยอะมากโดยเฉพาะเกินสามครั้งต่อวันนะครับพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอาการที่บอกถึงเอ๊ะเรามีลักษณะผิดปกติเช่นอาจจะมีเลือดออกในช่องท้องหรือมีตับอักเสบรุนแรงได้นะครับบางคนก็มีตาตาเหลืองตัวเหลืองออกมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าเรามีอาการปวดท้องรุนแรงอาเจียนมากเนี่ยควรจะต้องกลับไปพบหมอนะครับบางทีคุณหมอก็อาจจะส่งตรวจดูการทำงานของตับหรืออุลตราซาวด์ช่องท้องอะไรเงี้ยเพิ่มเติมตามแต่ที่คุณหมอก็สงสัยนะครับแต่มันบอกถึงว่าไข้เลือดออกนี้เนี่ยดูมีความรุนแรงมากกว่าปกตินะครับ อันที่สามคืออาการหน้ามืดจะเป็นลมเวียนศีรษะมากนะครับหรือมีมือเท้าเย็น พวกนี้เนี่ยมันเป็นอาการที่บ่งบอกถึงว่า อาการของไข้เลือดออกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการไหลเวียนของเลือดเกิดขึ้นนะครับพอมีการไหลเวียนของเลือดมีปัญหาพวกนี้ก็เกิดจะมีความดันลดต่ำลงนะครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีนะครับไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่ดีเลยทำให้มีอาการหน้ามืดเวียนหัวมากนะครับแล้วก็ปลายมือปลายเท้าเย็นเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้อาจจะต้องสงสัยว่าถ้าเป็นมากอาจจะถึงภาวะช็อกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการนี้เนี่ยก็ต้องรีบกลับมาโรงพยาบาลนะครับมันบอกถึงว่าไข้เลือดออกนี้เนี่ยน่าจะรุนแรงนะครับ อันที่สี่นะครับโดยปกติคนเราเนี่ยมันจะต้องปัสสาวะอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าช่วงหกชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ปวดฉี่เลยนะครับไม่มีปัสสาวะเลยหรือว่าปัสสาวะมาดูออกน้อยลงมากๆนะพวกนี้เนี่ยอาจจะบอกถึงว่าไตเรามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับซึ่งไข้เลือดออกเนี่ยมันก็มีผลต่อไตนะครับทำให้ไตวายเกิดขึ้นได้ในคนที่เป็นหนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความผิดปกติเกี่ยวกับการปัสสาวะเช่นปัสสาวะออกน้อยปัสสาวะไม่ออกนะครับอันนี้อาจจะบ่งบอกถึงไข้เลือดออกเนี่ยมันรุนแรงนะครับอาจจะต้องปรึกษาแพทย์บอกอาการนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะอาการนี้เนี่ยมันได้บางทีได้จากการที่เราสังเกตร่างกายของเราเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือการที่เรามีเลือดออกผิดปกติมากๆนะครับเช่นมีอยู่ดีมี ไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกอยู่นะแล้วเลือดกำเดาไหลเนี่ยออกเยอะนะครับอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังบางคนถ่ายอุจจาระเนี่ยออกมาเป็นสีดำนะครับ คือบางเวลาที่เรามีเลือดออกทางเดินอาหารเนี่ยเลือดส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกย่อยนะครับถูกย่อยทำให้ออกมากลายเป็นเลือดจากสีแดงเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสีดำเวลาที่มันผ่านส่วนของทางเดินอาหารที่มันสามารถย่อยได้หรือเจอน้ำกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำเกิดขึ้นคราวนี้มันก็เลยออกมาเป็นถ่ายเป็นสีดำนะครับแต่ดำที่ว่านี้เนี่ยมันจะเป็นดำเหนียวเหนียวเหมือนเหมือนดำเหมือนยางมะตอยนะครับซึ่งมันดูแบบเหนียวเหนียวแบบนั้นเพราะบางคนไปกินพวกธาตุเหล็กอย่างทีบางทีอึก็จะสีดำได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเลือดออกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอุจจาระจะเป็นคล้ายๆยางมะตอยมีกลิ่นเหม็นนะครับสีออกดำๆนะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดสดออกมาเลยนะครับหรืออาเจียนออกมาเป็นสีดำนะซึ่งอันนี้ก็ต้องสงสัยเลือดออกทางเดินอาหารบริเวณกระเพาะเกิดขึ้นนะครับ ประจำเดือนที่มามากหรือผิดปกติตรงนี้ก็ต้องระวังแสดงว่าเรามีอาการเลือดออกเกิดขึ้นแล้วซึ่งอันนี้เป็นอาการของไข้เลือดออกได้นะครับ รวมไปถึงปัสสาวะถ้าปัสสาวะมีเลือดปนออกมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไอไอปัญหาเรื่องของปัสสาวะเนี่ยอาจจะมีปัสสาวะออกมาเป็นเลือดหรือบางที เลือดเรามีปัญหามากแล้วทำให้เกิดไตวายเนี่ยจากตัวไข้เลือดออกเนี่ยปัสสาวะมันจะเป็นสีเข้มคล้ายโค้กนะครับสีดำหรือสีโค้กอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยอันนี้คือผิดปกติอย่างมากเลยนะครับควรจะต้องรีบกลับมาโรงพยาบาล ซึ่งอาการนี้เนี่ยจะบอกถึงว่าเอเลือดที่ออกเนี่ยถ้ามันเป็นจุดเล็กๆใต้ผิวหนังเนี่ยโอเคอาจจะพบได้ในไข้เลือดออกทั่วไปแต่ถ้าเป็นอาการเลือดออกแบบที่ผมว่ามาเนี่ยอันนี้มันดูรุนแรงมากนะครับควรจะต้องกลับมาโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมแล้วก็ให้การรักษานะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะหนักขึ้นได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับอาการรุนแรงห้าอาการนะครับถ้าใครมีอาการแบบนี้แล้วเป็นไข้เลือดออกอยู่เนี่ยก็ควรจะรีบมาที่โรงพยาบาลนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ